ดูมิดล้อเลย นี่ยางอะไร35 33ดู โอ้ย ป่าวิ่งรอดแล้ว โอ้โห ตรงนี้ลึกเว้ย นี่ครับพอเข้ามาถึง คลองสุดท้ายก็โอ้โหเพียบเลยนะครับ มีทั้งสองกลุ่มใหญ่นะครับ กลุ่มนี้22 น ยอดฮะ นี่ครับมาถึงก็ ทำกับข้าวกันฮะ โอ้โห หม้อครัว เมนูอะไรครับพี่วันนี้ เมนูอะไรครับ
ย่างไปเรื่อยครับ
โอ้โห มีครกมาในป่านี่มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
เตาก็หัวฟู่นะ
เฮ้ยโอ้โหสุดยอด มืออาชีพมืออาชีพ รถแต่ละคันนี้ก็โอ้โหสุดยอดนะ โอ้โห ไม่รู้ว่ากับข้าวหรือกับแก้ม นี่ ใช้ในราชการ เอ้ยไม่ใช่ใช้ในราษฎรเท่านั้น แน่นอน นี่ เพียบ สวยทุกคันฮะ นี่คัน นี่ครับ ยอด นี่ฮะ บรรยากาศแค้มปิ้งฮะ ในป่า หุบกระฮังคลอง20 STYLE HUAHIN ONAir ครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ กลุ่มคนรักป่า 4x4 offroad thailand สุดยอดฮะ เพียบเลยมากันหลายคน นี่ครับนี่ คนรักป่าใช่ ผมเพิ่ง รู้สึกว่าเข้าไปกดไลค์เมื่อเร็วๆนี้แหละ คนรักป่าเนี่ย 4x4 ออฟโรด กลุ่มนี้อยู่ที่ระยอง
ระยองนครปฐม
โอ้โห
แปดริ้วกรุงเทพ
แล้วทำไมเป็น
เมืองกาญ
ฮะ โอ้กลุ่มใหญ่
ประมาณนึงครับ
เหรอ ก็ แสดงว่าก็คล้ายๆ22 น.ที่มีทั่วประเทศเลย เยอะ
คงจะประมาณนั้นมั้งครับ
เหรอแล้วเวลารวมกันนี่รวมไง
มีไลน์กลุ่มแล้วก็นัดกัน
อ๋อ
วันนี้ก็นัดกันทางไลน์กลุ่ม
อ๋อใครพร้อมก็มาใครไม่พร้อมก็ดับไว้ก่อน
สะดวกมา
เออ
ใครโดนกักตัวเขาไม่ต้องมา
<laughs> จริงครับพี่ ถ้าโดนกักตัวไม่ต้องมาดีกว่า
ไม่งั้นวันนี้ได้เจอท่านประธาน
<laughs> เหรอ
โดนกักตัว
เออ เหรอ
น่าจะได้
โอ้เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นโรคประจำถิ่นแล้วครับพี่ไม่ร้ายแรง ได้ทุกคนเป็นทุกคน
ติดตามอยู่ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับพี่ อ้าวติดป้ายมาเที่ยวแล้วติดป้ายขายแล้วเหรอพี่จริงอ่ะ
ต้องถามเจ้าของรถ
<laughs> โอ้มาจากระยองไกลเลย สุดยอด สุดยอด
สารกันไปเรื่อยเปื่อย ว่าผมติดเมา
คันนี้
เนี่ย เมื่อคืนออกจาก
ระบายความร้อนเนี่ยโซน
แปดริ้วมาตี 2ก็
นะ โอ้ โห
ครึ่งแบน
คันนี้นี่
มาถึงที่นี่
แต่งเต็มจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้ สุดยอด โหนี่พี่มาจากฉะเชิงเทราเลย
น้าหนุ่มกันไหนหนุ่มคนนี้เข้ามาจากระยอง
แล้วปกติพี่เข้าบ่อยไหม เข้าป่า
ที่นี่ สมัยก่อนบ่อยทุกเดือน
เหรอ
แต่หลังเนี้ยผมว่าหลังๆมันปิดป่าปิดเยอะอะพี่
เหรอ ส่วนมากไปเข้าที่ไหนอะพี่
เมืองกาญ ลิ้นถิ่
โอ้โห
นทุกปี แล้วทุกปีแม่งทุกเข้าพรรษานะผมจะเข้าช่วงฤดูเข้าพรรษา
เหรอ ลิ้นถิ่นนี่สุดยอดเลยทุกที่เลยแต่ก่อนก็ส่วนมากไปก็ลิ้นถิ่นนั่นแหละ
ลิ้นถิ่นเลยลิ้นถิ่นออกผาสวรรค์ ในผาสวรรค์ก็ถึงขนาดว่า เอาเครื่องปั่นไฟไปให้เจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นเลยแหละ
อ๋อ
เขาได้อะ
อย่างงั้นสนุกได้เวลาครับจัดแจง อุปกรณ์ลงครับ โอ้ กระบะหลังนี่เพียบเลยนะครับ อุปกรณ์แค้มป์ปิ้ง สุดยอดครับ ตรงที่ โอ้สุดยอด เต็มเลย เฟี้ยวเฟี้ยว
หัวลิงครับหัวลิง
โอ้ยแน่นอน อู้จุจุ นี่ดูช่วงล่างก่อนดูช่วงล่างก่อน โอ้โหแน่นอน ดูโอ้ย พี่ช่วงล่างนี่แม่งเหมือน มันของจริงเลยย่อส่วนมาเลยนะ
มันเป็น full link เลยครับ
เหรอ
ใช่ครับลองบิดตัวเดี๋ยวบิดตัวได้เหมือนกัน
เฮ้ยแม่งแน่นอนอ่ะ
ยกล้อขึ้นข้างหนึ่งเดี๋ยว ตัวได้เหมือนกันเลยนะ
โอ้โห
ตัวเลย
แน่นอนเลย เออ
เรียกว่ารถสเกลครับ
สุดยอด
ทำจากของจริง
สายเบรกอ่ะ
ไอ้นี่อย่าไปทำงั้นดิ
เดี๋ยวชนไม่เหมือนเดิมเลย
ระวังมือ
หมดเลย
ต้นไม้ก็จบแล้ว ถอยดันต้นไม้
กะว่ายังไม่ทำจะใส่เท่ๆก่อน
เฮ้ยพี่วุฒิมันข้างในมันไม่มีเหล็กลอย
ให้นายกันชน
เหรอ โอ้ เหล็กโคมาอยู่แค่นี้
ว่าเขาไม่ได้ของ
โอ้
อังกฤษเลย
แกนโชโรกี โอ้โหมิดเลยข้างหน้า ยอดนะ โอเค25 Shop โอ้สุดยอด
ครับผมขอบคุณครับ พี่การเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเวลา
ครับ
พี่นอนเปล่า
ไม่นอนอ่ะ พี่นอนคลองไหนอ่ะ
เนี่ยครับไม่รู้คลองเบอร์อะไรไม่รู้
นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอกัน <laughs> เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวไปเจอ
เดี๋ยวมันมีลานเดี๋ยวมันมีลาน
แล้ว
ตายตอนจบพระเอก
โอ้โหอะไรวะ มาแล้วไกล
ให้ไปซ้าย
เหรอ
ไปชอบเหจังเลย
อ๋อเดี๋ยว ประมาณว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรตื่นเต้นอ๋อ
เลี้ยงปลาเลย
โอ้
วินนี่เนี่ยเราต้องทำมันนี้
เน่ โอ้จะถึงบ้านอยู่แล้วเชียว ดูมิดล้อเลย นี่ยางอะไร35 33ดู โอ้ย ป๋าวิ่งรอดแล้ว โอ้โห เฮ้ยฟรีอยู่
ขยับหน่อย ดังแป๊กอะอ้าว
ไป
มาเลยมาเลยมาเลยเครื่องมา เครื่องมาเลย
สองก้อนเลยเหรอวะ โอ้ แหม
เลี้ยงปลาครับเลี้ยงปลา
จะถึงบ้านอยู่แล้ว แล้วกัน อ๋อ
เอาไปฝากเมียนะ
อ๋อ ไม่มีอะไรใส่นะ
อยู่น้ำจ้ะ
โอ้ แล้วกัน มึงไปจอดข้างๆนี่ก่อน บอกเลยปิดกันปิดเครื่องกัน
เครื่องมันก่อน
ครับหลังจากที่เสร็จ พลาดนะครับ ล้มในน้ำเสร็จก็ รีบกัน ลุนขึ้นไปบนบกนะครับ แล้วก็ จับยกหน้านะครับ แต่ก็ไม่มีน้ำออกนะ ไม่มีน้ำออกจากท่อนะ ก็เลยลองสตาร์ทดู ก็ติดนะครับ ติดก็ ปกตินะครับปกติ เสร็จบอกล้มจนชินแล้ว มือใหม่หัดขับครับ ไปครับลุยต่อครับ เอามา โน้ตประคองหน่อยโน้ต มาเลยมาเลยปล่อยมาเลย นี่ เรียบร้อย
สี่ล้อเอาสองล้อเอา
ไป นานแล้วไม่ได้ออกทริปกับพี่วัดเลยโอ้สุดยอดเลย
พี่เพชรไม่ต้องเล่นพี่เพชรกินมาก เคจะ
วันนี้สุดยอดเลย
สุดยอด
เราไปส่งพักพวกหลายกลุ่มเลย
ครับหลายกลุ่ม
กลุ่มไหนนะพี่วัด
มันมี
จำแม่นเลยด้วยเดี๋ยวคน รักป่า
ระยองชุดหนึ่งครับแล้วก็นนท์
ระยอง นนท์
ราชรีกรุงเทพครับแล้วก็สะเซิงเซา
ฉะเชิงเทรา
คนบ้าที่
22 น
22 นครับ
อ๋อสุดยอด
ครับ
เราส่งไปพักที่คลอง20
ครับ
สุดคลอง
สิบทองครับ
แล้วเราตอนนี้เรามาพัก
วันนี้เรามาเติมพลังหน่อย
เติมเชื้อเพลิง เติมพลังนะ
<laughs> ดูพลังของเราก่อน
โอ้โห ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ออกทริปกับพี่วัดนานมากแล้ว ส่งพักพวกเสร็จแล้วก็ เย็นแล้วตอนนี้ กินข้าวเสร็จแล้วก็ กลับ สุดยอด นะครับนี้เรามา2
จุดเล่น
คัน
กีวาก้นก็ไม่เท่าไหร่จุดถัง
นู่นของบอย นี่ของวิวัฒน์โน้ต ครับหลังจาก เติมพลังนะครับ กินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยก็ เดินทางกลับนะครับ ก็แยกย้ายกันนะครับ ผมก็มากับสิทธิ์นะครับ เราลงทางเขื่อนปานนะครับ พี่วัดกับบอยก็ ลงทาง เขื่อนปานเหมือนกัน นะครับ นี่ครับก็ สุดยอดนะครับทริปนี้นี่ก็ บอกเลยนะครับว่าเหนื่อยมากเลยครับ สำหรับทริปนี้นี่โหสุดๆเลย โดยเฉพาะสิทธิ์นี่โห หอบครับหมดแม็ก โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม STYLE HUAHIN ONAIR นะครับ ถูกใจกดไลค์นะครับ ชอบใจกดแชร์ กดติดตาม STYLE HUAHIN ONAIR ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อน